เมนูวันนี้กับข้าวง่ายๆครับผัดถั่วงอกหมูสับจะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับขั้นตอนแรกให้เรานำถั่วงอกมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะแจ็คซื้อมาครึ่งกิโลกรัมเป็นถุงแบบนี้ราคาแค่10 บาทนำมาล้างน้ำทำความสะอาดสักหนึ่งรอบชอบมากๆเลยนะครับผัดถั่วงอกเป็นกับข้าวราคาถูกที่ทำง่ายๆรสชาติอร่อยก็ให้เราเลือกเปลือกถั่วที่ยังหลุดออกไม่หมดออกด้วยนะครับตอนล้างซาวน้ำแบบนี้ก็เบาๆมือหน่อยเพราะว่าถั่วงอกหักง่ายครับเนี่ยนะครับจะมีเปลือกถั่วติดหัวแบบนี้ดึงออกด้วยนะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนำใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำเตรียมตัวไปผัดได้เลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับใส่กระเทียมสับลงไป2ช้อนโต๊ะไฟใช้ไฟกลางๆก็พอนะครับเราจะผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมก่อน พอผัดจนกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วใส่หมูสับลงไป300 กรัมครับใครจะใช้เป็นหมูสับแบบเนื้อล้วนแบบแจ็คก็ได้นะหรือจะใช้แบบปนมันก็ได้เลือกเอาตามชอบเลยครับ ทีนี้ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแจ็คจะผัดให้หมูสุกประมาณหนึ่งเลยนะ นะครับพอหมูสุกประมาณนี้ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็เริ่มปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะครึ่งตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนชาใครจะใส่ผงปรุงรสหรือผงชูรสเพิ่มก็ได้นะครับตามชอบเลยรสชาติในวันนี้ไม่เค็มนะครับกำลังพอดีกลมกล่อมเลยแหละ และตอนนี้จะก็ผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วและหมูก็สุกแล้วด้วยให้เราใส่ถั่วงอกที่สะเด็ดน้ำแล้วลงไปขั้นตอนในการผัดถั่วงอกเพิ่มไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงได้เลยนะครับเราจะใช้เวลาผัดไม่นานเพราะว่าถ้าผัดนานเกินไปถั่วงอกจะเหี่ยวไม่กรอบนะครับสูตรนี้ได้1จานใหญ่ๆเลยนะทานกันได้ทั้งครอบครัวถั่วงอกครึ่งกิโลกรัมหมูสับ300 กรัม1จานใหญ่พอดีเลยครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใส่พริกไทยลงไปเพิ่มกลิ่นหอมตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนครับ4ต้นผัดคลุกเคล้าให้ต้นหอมโดนความร้อน และตอนนี้ต้นหอมโดนความร้อนส่งกลิ่นหอมดีเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยครับผัดถั่วงอกหมูสับหน้าตาน่าทานมากๆจัดเสิร์ฟลงจานเลยครับ นี่นะครับ1จานใหญ่ๆแบบนี้เลยใส่ลงไปเนี่ยได้พอดีเลยนะถั่วงอกไม่เหี่ยวนะครับยังคงความกรอบอร่อยวิธีปรุงก็ง่ายๆทำง่ายนิดเดียวถือว่าเป็นกับข้าวที่ทำง่ายๆนะครับจะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ